เจ้าม่กินบเจ้าอะอือพอจะมากินติบน จำหงมันเหเพชรลินเอยเพชรจำหุเนะเพชรแมลงท,ทีเหีนหมปกปลากะกะ้า จะว่ากับเราเองบอกอเอาเพื่อนเราจะให้เจ้าอยู่หน้าเพจเราไล่ไสดเอาใช่เอา้าทอด้ายเราถามส่งไปเจียงไปเลยเป็นหนึ่งป็นเท่าพอเบรว่าจะน้าบัดมาโทษใครอีกกันใช่บอกง้อแล้วอยู่เวียงพงเจ้าก็บอกเราเลยสองหมืน่นเรื่อยๆกันไล่สดหน้าเพจ คันไรโซนนาเพลยเลยสองหมื่นราว่าขาโตเขาหลาดชุดแล้วก็คือสองหมื่น 20, เนาะ